What's up 你好สวัสดีครับ เป็นไงกันบ้างสบายดีกันไหม วันนี้นะครับเราจะมาติดโซ รองเท้ากันนะครับผมก็หลายๆคนนะครับถามเข้ามาเยอะพอสมควรนะครับในปีที่แล้วว่าพี่ Ker ครับทำติดโซให้ดูอีกทีได้ไหม วันนี้นะครับก็มีแผ่นโซติดรองเท้าส่งเข้ามาพอดีนะครับ ต้องขอขอบคุณร้าน เค อาร์ Sole ด้วยนะครับผมมาอันนี้เลย เค อาร์ Store นะฮะอ่านี่ครับเขาส่งแผ่นติดโซมานะครับผมวันนี้ก็เลยมีโปรเจกต์นะครับจะมาติดโซให้ทุกคนดูกันนะครับผมเผื่อน้องๆ คนไหนนะครับ อยากจะลองไปติดกันเองนะครับ ก็ทำตามพี่ได้เลยนะครับผมเรามาเริ่มดู อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมในวันนี้ก่อนนะฮะเอ้ยก่อนไปถึงอุปกรณ์เราติดโซกันทำไมฮะจีเราติดโซทำไม
ไม่ให้พื้นรองเท้าเป็นรอย
ไม่ให้พื้นรองเท้ามันลอย มันมีหลายเหตุผลนะครับ ก็คือหนึ่งอ่าแน่นอนติดโซใต้พื้นรองเท้าก็คือพอติดเนี่ยมันก็จะมีแผ่นฟิล์มบางๆใช่ไหม อยู่ใต้รองเท้าพอเราใส่เนี่ยมันก็จะไม่เป็นรอยนะฮะมันมีสองเหตุผลก็คือเรารักรองเท้ามากๆ ไม่อยากให้มันแบบว่ามีรอยเปื้อนเปื้อนบนรองเท้าสองคือถ้าเกิดรองเท้าคู่นี้เนี่ยเราใส่ไปแล้วเราอยากจะขายเนี่ยเราก็ดึงแผ่นโซออกปุ๊บรองเท้ามันก็จะกลับมาใหม่นะครับเราก็สามารถขายได้ที่ราคาไม่ตกนะครับก็คือมันมีสองมันมีสองกรณีแหละใส่เพราะว่าใส่โซเพราะว่าป้องกันรอยกับใส่โซที่ป้องกันแบบว่าป้องกันรอยเพื่อจะไปขายต่อนะครับเรามาดูอุปกรณ์ก่อนนะครับผมแน่นอนนะฮะพระเอกของเราก็คือ เค อาร์ Store Sole Protection นะครับตัวนี้เลยคุณสมบัติของเขานะครับก็เป็นพลาสติก พี วี ซี ที พี ยู คุณภาพนะครับก็หนา ศูนย์จุดเก้า ก็เกือบ สิบ มิลอ่ะโอ้โหเดี๋ยวมาให้ดูข้างในก่อนนะฮะแพคเกจจิ้งก็เป็นอย่างนี้ นี่ ดึงออกมา ดึงออกมานะครับนี่ พับไปก่อนก็จะได้ในชุดหนึ่งอ่ะมันจะมี ฟิล์มอยู่สองข้างนะครับนี่อุปกรณ์ต่อมานะครับก็คือ กรรไกรกับคัตเตอร์นะครับเอาไว้ตัดแผ่นโซปากกาสำคัญนะครับเอาไว้ mark ว่าเราจะตัดแผ่นโซตรงไหนนะครับผมใช้ปากกา Sharpie นะครับหัวสีดำนะครับแอลกอฮอล์นะครับไว้ฉีดพ่นเช็ดทำความสะอาดพื้นรองเท้านะครับในกรณีที่พื้นรองเท้าของเพื่อนๆนะครับมีสิ่งสกปรกนะครับหรือมีฝุ่นนะครับแต่ทางที่ดีควรจะติดกับรองเท้าที่ไม่เคยใส่มาก่อนนะครับอันนี้แอลกอฮอล์ additional นะครับมีหรือไม่มีก็ได้ชิ้นต่อมานะครับผ้า ไมโครไฟเบอร์หรือผ้าอะไรก็ได้นะครับเอาไว้ทำอะไรเอาไว้ป้องกันนะครับเอาไว้ติดกับนิ้วอย่างเงี้ยพอเวลาเราเป่าลมร้อนเนี่ยนิ้วเราจะได้ไม่ร้อนมากนะครับเวลากดกับแผ่นโซนะครับและสุดท้ายหลายๆคนถามมานะครับ ใช้ไดร์เป่าผมได้หรือเปล่าใช้ไม่ได้นะครับแนะนำเลยต้องเป็น ปืน ปืนเป่าลมร้อนนะครับนี่ นี่นะครับต้องเป็นปืนเป่าลมร้อนเท่านั้นนะลมมันจะร้อนกว่าไดร์เป่าผมเยอะนะครับแล้วก็ทำให้แผ่นฟิล์มเนี่ยละลายนะครับแล้วก็ฟิล์มมันจะได้เกิดปฏิกิริยากับพื้นรองเท้าแล้วก็จะได้ติดเหนียวนะครับ ประมาณนี้นะครับก็คืออุปกรณ์ที่เราต้องใช้ทั้งหมดในวันนี้นะครับเออ ลืมพูดไปได้ไงรองเท้านะครับที่ผมจะเอามาติดในวันนี้ก็คือ Ambush Nike Dunk High นะครับคู่นี้นะครับผมยังไม่เคยใส่เลยเพราะฉะนั้นก็เหมาะเจาะกับเวลานี้อย่างยิ่งนะครับในการติดโซลรองเท้านะเพราะว่าอยากจะติดโซลแล้วก็ลองไปใส่ดูนะครับผมมา ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยไหม โอเคไป let's go โอเคเรามาเริ่มทำกันนะครับผมอย่างแรกเลยเราต้องเตรียม Sole Protection นะครับวันนี้ผมใช้ของ เค อาร์ Store นะครับผมหลุดเฟรมปะไม่หลุดนะเออนี่ เค อาร์ Store นะครับหนึ่งแพ็กเกจเนี่ยจะได้มาสองชิ้นนะครับอันนี้ผมเตรียมไว้หนึ่งข้างนะครับเราจะทำติดทีละข้างกันนะครับผม ความกว้างและยาวของฟิล์มของ เค อาร์ Store เนี่ย ยี่สิบคูณสี่สิบเลยนะครับผมสามารถติดได้ถึง สิบห้า ยู เอส นะครับรองเท้าโคตรใหญ่นะสิบห้า ยู เอส นะครับและสังเกตนะครับว่าแผ่นฟิล์มเนี่ยเวลาได้มาจะมีสอง สอง สองอะไรสองด้านด้านที่มันเป็นแบบว่า เป็นลายหยาบๆนี้แล้วก็อีกด้านหนึ่งเป็นด้านแบบฟิล์มขาวแบบนี้นะครับด้านนี้คือด้านที่เราจะสัมผัสพื้นรองเท้านะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราติดเนี่ย เราจะติดรองเท้าด้านนี้นะครับผมประมาณนี้ฮะจากนั้นนะครับเราก็เอารองเท้านะครับมาวางแปะไว้ด้านนี้นะด้านที่เป็นฟิล์มใสๆเอ้ยไม่ใช่ใสๆขาวๆมีเรียบๆนะครับอย่างนี้มาวางไว้ตรงกลางนะครับวันนี้ที่ใช้ก็คืออย่างที่บอกนะครับเป็น Ambush Dunk High นะครับไม่ต้องทำตามผมนะครับอันนี้แค่กลัวมันเวลาเราใช้ปืนเป่าลมร้อนเนี่ยกลัวมันแบบโดนยางตรงนี้แล้วก็ตรงยางตรงสวิชนะครับไม่ต้องทำตามก็ได้นะครับถ้าไม่ได้ใช้รุ่นนี้แปะไว้ตรงกึ่งกลางนะครับ จากนั้นเราเตรียมนี่ครับปากกานี่ปากกาเคมีนะครับแล้วเราก็ต้องทำการตีนะครับเหมือนทำกรอบให้มันอะเวลาขีดนะครับไม่ใช่ขีดแบบใกล้ขนาดนี้เลยนะพยายามขีดแล้วก็เว้นให้รองเท้าเนี่ยมีช่องว่างในการแบบว่าพับขอบขึ้นมาได้นะครับเราจะทำให้ดูนะครับเริ่มจากข้างหน้าแล้วกันเนาะ นี่ครับผมจะผมจะชอบเอาไอ้ปากกาเคมีเนี่ยแปะไปที่ตัวรองเท้านะครับนี่เราทำอย่างนี้ นี่เนี่ยเห็นปะมันจะได้มีช่องว่างของมันอยู่นะครับ นี่ ให้ดูด้านข้างให้ดูด้านข้างแบบนี้ก็ถ้ามันโค้งเข้ามาก็โค้งตามมันเข้ามาอย่างนี้ จากนั้นก็ไปข้างหลัง ขีดไม่ต้องขีดสวยงามมากนะครับขีดไปตามที่เราอยากขีดเลยเพราะด้านนี้เราดึงออกอยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้คือรูปรองเท้าที่เรา เขียนออกมาได้แล้วขั้นตอนต่อมาเราจะมาตัดตามไอ้รอยรองเท้าที่เรา ล่างไว้นะครับก็ตัดไปเลยนะฮะ เออเออเออแบบนี้เลย ตัดตามรอยเลยนะครับผม ไอ้ที่บอกว่าถ้าเกิดผิดแล้วอ่ะเออเราไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวฟิล์มสีขาวด้านนี้เราต้องดึงออกอยู่ดีนะครับ นี่ทำไมเท้าพี่เล็กจังวะ
เล็กเหรอนะ
<laughs> เออวางนี้ไว้ก่อน
ถ้าตัดกินเข้าไปในเส้นนี่เป็นไรวะ
ไม่เป็นไม่เป็น ก็ตัดพยายามประคองเส้นไว้ก่อน ได้แล้ว นี่ไง ตอนนี้เรามาเตรียมพื้นผิวในการแปะก่อนนะครับก็อย่างที่บอกถ้าเกิดรองเท้าใครใหม่จริงนะ เอาแค่ผ้าเช็ดก่อนไล่ฝุ่น ไล่ฝุ่นนะครับแต่ถ้าเกิดใครแบบว่ารู้สึกว่าใส่ลองลองใส่ในห้องแล้วก็เอาสเปรย์ ฉีดแอลกอฮอล์นะครับเช็ดหน่อย เพื่อฆ่าฝุ่นฆ่า คราบอะไรต่างๆนะครับ จะได้แบบว่าติดเหนียวขึ้น หลังจากนี้เราก็มาเตรียมรองเท้านะครับมาแปะกับฟิล์มที่เราตัดไว้แล้วนะผม ส่วนตัวนะชอบใช้หัวเข่านะครับ เวลานั่งติดเนี่ยเอาเข่าหนีบไว้เพราะว่าถ้าทำบนโต๊ะไม่ถนัดเลยหนีบไว้มันจะได้แบบปรับองศาได้เนี่ยครับ ผมว่าช่าง professional น่าจะหนีบเข่าทุกคนนะ <laughs> อ่ะหลังจากนี้นะครับเราก็รีดไม่ใช่รีดแกะแกะแผ่นฟิล์มนะที่เรา ตัดมานะครับทำไมแกะยากจัง ดึง เห็นไหม มันจะไม่มีหมึกติดอยู่ตรงนี้เพราะเราขีดบนด้านที่เป็นฟิล์มนะครับจำหัวท้ายให้ได้นะครับว่าเราตัดว่าเราตัดยังไงไม่ใช่แบบว่า ติดผิดด้าน นี่ติดพื้นแบบ Dunk ครั้งแรกนะอ่าเอามือรูดไปเนี่ยมันจะอยู่กลางๆ กล้องเห็นชัดไหม เห็นปะมันจะอยู่กลางๆนะอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันนะแค่นี้ก่อน จากนั้นเราจะใช้นี่แหละ ปืนเป่าลมร้อนนะครับ เปิดแล้วก็ให้มันร้อนก่อน หลังจากที่ปืนลมเราร้อนได้ที่แล้วนะครับผมผมก็จะใช้ปืนลมเนี้ยจ่อนะครับไล่จากบริเวณหนึ่งนะครับจากด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่งแบบนี้นะครับเราจะไม่ทำอย่างนี้อย่างนี้สลับไปสลับมานะครับเริ่มจากหลังเท้าไปหน้าเท้านะครับผมแล้วก็มือขวาผมเนี่ยจะเอาผ้ามาคลุมนิ้วไว้นะครับเพราะว่ายิงแล้วก็กดนะครับมันจะได้ไม่ ไม่เจ็บนิ้วนะครับแล้วก็เวลาใช้ปืนลมร้อนเนี่ยห่างกันสิบเซนนะครับแล้วก็วนอยู่บริเวณเดียวกันอย่าอย่าให้เกินสิบถึงยี่สิบวินะครับประมาณนี้กำลังดีนะครับแล้วก็ย้ายจุดนะครับผมและคนที่บอกว่าใช้ได้แบบผมได้ไหมบอกเลยว่าไม่ได้นะครับมันต้องต้องใช้ปืนลมร้อนเท่านั้นครับมาเริ่มกันนะครับ ทำจากด้านหลังนะครับวน อืมพอเสร็จแล้วเราก็กด โอเค ตอนนี้เราคือไอ้ตรงนี้มันติดหมดแล้ว เรามาเก็บขอบกันก่อนนะครับ เนี่ยไอ้ขอบเนี้ยค่อนข้างแบบพี่ว่าพี่น่าจะตัดสั้นไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ลองมาดูอีกที โอเค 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 ตรงเนี้ย มีปัญหามาก คัตเตอร์มา
อันนี้คือตัดเกินหรือว่า
มันมันมัน
ตัดทิ้งอยู่แล้ว
อันนี้ต้องตัดทิ้งอยู่แล้ว อันนี้ทำเพื่อให้มันแบบว่าติดติดขอบง่ายๆ
อ๋อ
เห็นไหมพอเข้ามาแล้วมันจะง่าย โอเค เนี่ยโหแนบสนิทเลย อืม มันก็จะแบบเห็นปะ เห็นเนาะ เมื่อกี้ที่ตัดไปมันจะได้พลิกเข้ามาได้ง่าย ตอนนี้เราก็เก็บขอบไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้มันเป็นเหมือนแบบ ตอนแรกเราเน้นแค่ตรงนี้ไง เนี่ย ตอนแรกพี่เน้นแค่ตรงนี้ เดี๋ยวพี่จะลองเก็บขอบไอ้ตรงที่มันแบบว่ายังเป็นอย่างนี้อยู่นะครับ สุดท้ายละ
เรามาดูกันดีกว่า ว่า โฟกับขาตากล้องใครจะละลายก่อนกัน
เออ นี่นี่โดนขาขากล้องเหรอ อ่ะ ปิดก่อน เพื่อความอยู่รอด ก็ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมว่าเราเน้นแค่ด้านนี้ก่อน แบบนี้ก็คือถ้ามันแนบสนิททุกด้านอ่ะ แล้วตรงเนี้ย เออ ไอตรงเนี้ยจอแดนหรือว่าพวก Dunk อ่ะจะมีตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขอซ้ำนิดนึงนะ
อันนี้ถ้าเป่านานไปพื้นมันจะละลายปะ
พื้นพื้นอะไร
พื้นรองเท้าอะ
ฟิล์มจะละลายก่อน ฟิล์มจะละลายก่อนนะครับ ถ้าฟิล์มละลายปุ๊บแปลว่าเราจ่อนานไปเมื่อกี้ที่พี่บอกว่าสิบวิอ่ะพอพอเราเป่าจริงอ่ะไม่ถึงสิบวินะ เพราะว่าพี่เห็นแล้วว่าฟิล์มมันเริ่มเริ่มแบบอ่อนแล้วอ่ะแปลว่าอันนั้นอ่ะคือแบบมันจะละลายละมันจะใกล้ละลายละอันนี้พี่ก็พยายามกดให้มันเข้าไปในรองเท้าที่สุดนะครับ เอาเท่าที่ได้แล้วกันเราไม่ใช่โปรเนาะแต่เราก็กดเข้าไปเพื่อให้ไอ้ฟิล์มตรงเนี้ยมันติดกับพื้นผิว ถ้ามันลอยขึ้นมามันจะเกาะเกาะได้น้อยลงนะ เนี่ยมันก็อาจมันก็ไม่ได้ติดมากหรอกแต่มันโดนโดนตัวไนกี้อยู่ เมื่อกี้ที่พักไปนะครับ ก็ลองไปไล่เก็บ ตามขอบรองเท้าให้เรียบร้อยนะครับ เนี่ยข้างหน้า เอาเท่าที่ได้นะครับ เราติดเองนะครับ เราไม่ใช่ professional นะครับ ต่อมานะครับ จะเห็นได้ว่าการที่เราตัดเกินรองเท้าเนี่ย หมายถึงว่าตัดฟิล์มอะ sole protection ให้เกินขอบรองเท้าเนี่ยเพื่อเราจะพับขึ้นมาใช่ไหม พอพับขึ้นมาอย่างเงี้ย มันจะมีเขาเรียกอะไรส่วนเกินที่เยอะมาก เห็นไหมครับ เราจะทำการเอาคัตเตอร์ มากรีดตาม ของจอแดนนะให้กรีดตามระหว่างพื้นตัว outsole นะครับกับขอบ midsole ตรงนี้ไม่ใช่ขอบนี้นะขอบนี้มันมีด้านนะตัดทีรองเท้าหลุดขอบนี้นะขอบล่างนะครับเดี๋ยวจะลองทำให้ทุกคนดู ถ้าทุกคนเห็นภาพจะเข้าใจมากกว่านี้คัตเตอร์ไหวเปล่าวะไม่ได้หักมาด้วยลองดูนะ พี่จะลองทำตั้งแต่ตรงนี้ไม่ต้องตัดลึกนะเอาให้คัตเตอร์มันกรีดบนแผ่นฟิล์มก็พอ พี่มาถูกทางวะเนี่ย ติดจอแดงครั้งแรกด้วยขอขอเช็คก่อนนะว่าถูกทางหรือเปล่าเห็นไหมว่าจะเป็นร่องนี้ เออแต่คือต้องขออนุญาตไปหักคัตเตอร์ก่อนนะครับ เดี๋ยวมานะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เนี่ยฮะไปหักมาแล้วนะไม่ใช่หักดิเปลี่ยนใบมีดใหม่ละ โอเคขึ้นเยอะเลย เพราะฉะนั้นตัดตามร่องนะแต่รู้สึกว่าเราจะตัดผิดว่ะเนี่ยมันจะได้ประมาณเนี้ยเออเนี่ยแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆนะเอาจริงปะไม่เคยตัด Dunk อ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดผิดตรงไหนก็ขออภัยเลยนะเนี่ยหาเส้นไม่เจอเนี่ยเพราะฉะนั้นเราย้อนกลับด้านนี้ก่อนเดี๋ยวเพื่อความ safe เห็นไหมเนี่ยอันนี้คืออันนี้คือ ฟิล์มมันละลายเห็นปะ
อืม
เห็นปะนี่คือข้อผิดพลาดนะตอนแรกแช่นานเกินเนี่ยมันจะมีเส้นตรงนี้เห็นปะ ไปตามดิครับตากล้องถามว่าพี่ตัดเงี้ยพี่ว่าพี่โดนรองเท้าเปล่าเมื่อกี้ก็คิดอยู่นะเว้ยว่าตอนตัดฟิล์มยังไงวะขนาดขนาดเราตัดกระดาษอะมันยังต้องโดนโดนโต๊ะเลยฮะ
อ่ะฮะ
เออแล้วตัดตัดฟิล์มยังไงไม่ให้โดนรองเท้านี่งงเนี่ยทุกวันนี้ตัดโดนรองเท้ากี่กี่ทีแล้วเนี่ยเนี่ยฟิล์มมันเหนียว ก็มาบอกว่า เฮ้ยทำไมรอยรองเท้าพี่มีรอยสองรอยวะ
เอาแล้วไง
เอาแล้วไงแอมบูทกูเนี่ยคือมันไม่รู้เว้ยคือพี่ไม่รู้ว่าไอ ไอขอบรองเท้าอยู่ไหนเนี่ยกู พี่ตัดตามความรู้สึกพี่แล้วนะ เราบอกแล้วเราเป็น home use เราไม่ได้เป็น professional เราก็ตัดไปตาม ความรู้สึกของเรา อืมเห็นปะ ใช่เห็นดูใช่ปะมันจะเป็นแบบรอยอ่ะพอมาตรงเนี้ยเริ่มงงละชีวิตกูไปทางไหน
อ่ะฮะ
โอเคปะ
โอเคครับ
อ่ะเราดูนะพอมาตรงเนี้ยมันจะมีรอยตรงนี้พี่ว่าเราเกาะรอยตรงนี้ไปดีกว่าอ่ะ จิ๋วว่าติดโซยากปะ
ยากนะ
ยากเหรอ
เขาถึงมีร้านรับติดโซไง
อ๋อ เออว่ะนั่นแหละมันก็มีแบบขายโซติดเองเนี่ยเราต้องใช้อุปกรณ์เยอะแล้วก็ต้องใช้แบบจริงๆมันต้องแบบติดติดบ่อยๆอ่ะติดบ่อยๆมันจะเริ่มแบบมันจะเริ่มกล้ามันจะเริ่มกล้าหาญของมันเอง เนี่ยอันที่เราทำไว้นะครับข้างหน้าแล้วก็มาติดแต่ง จริงๆติดโซนะ ในความคิดพี่นะ ติดได้ ไม่ต้องติดสวยก็ได้นะ แต่ก็แบบต้องรู้วิธีการใช้อุปกรณ์ให้ถูกต้อง พี่หาเส้นไม่เจอแล้ววะถ้าตัดผิดขอโทษด้วยนะ ลองดูนะ ไปแล้วนะ ฟรีฟรีสไตล์นะ ไปแล้วนะครับ มาแล้ว มาแล้ว เนี่ยดึงไปด้วยแล้วตัดไปด้วย เนี่ยฉีกไปเรื่อยๆมันจะมันจะไม่โดนรองเท้าเว้ย อันนี้คือแรงฉีก คือเราตัดฟิล์มเราตัดเราตัดอยู่บนฟิล์ม แล้วเราใช้มือฉีก มาแล้วจุดที่ยากที่สุดของรองเท้า โอ้
เฮ้ยตกใจ
เรียบร้อย เสร็จแล้ว เก็บก่อน อ่ะมาดูผลงานนะครับผมหลังจากที่ผมตัดฟิล์มส่วนเกินนะครับ ตามขอบนะ เอออาจจะแบบ ตรงนี้ไม่สวยนะ ขอแต่งเพิ่มนิดนึง เห็นไหม เห็นไหมจิ
เห็นครับ
นี่ คืออาจจะไม่สวยมาก แต่คือแบบ เราเน้นแบบ home use ติดเองที่บ้าน ประมาณนี้นะ ข้างหลัง นี่ จากนั้นเราจะทำการนะครับ เป่าลมร้อนอีกรอบนึงนะครับ รอบๆ ถ้าเกิดใครอยากจะเก็บงานนะ รอบๆแบบนี้อีกทีนึงนะครับ มา จบเรียบร้อยแล้วนะครับ ในการติดโซนะครับพื้นรองเท้านะครับผมวันนี้ที่ผมติดก็คือตัว Ambush Dunk High นะครับ ใครที่มีเอ่อ Air Jordan หนึ่ง หรือว่า Dunk Low Dunk เอส บี นะครับ ก็ทำตามแบบนี้ได้นะครับ ผมทำตามได้ทุกขั้นตอนเลยนะ แต่ข้อระมัดระวังก็คือเวลาเราใช้ปืนเป่าลมร้อนเนี่ยต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ ถ้าโดนจ่อนานไปหรือว่าทำอย่างอื่นไปด้วยไม่มีสติเนี่ยรองเท้าเราอาจจะเสียหายได้นะครับผมเนี่ย upper เนี่ยยิ่งเป็นพวกหนังหรือเป็นพวกยางเนี่ยก็ถ้าเราแบบเผลอไม่ได้แบบว่าเล็งตรงพื้นรองเท้าให้ดีเนี่ยถ้ามันโดนข้างบนเนี่ยคุณก็ต้องรับผิดชอบเองนะครับผมเพราะว่าเรามาลองติดกันนี้เราต้องค่อนข้างระมัดระวังนะครับผมอ่ะหลังจากที่เราติดอย่างเงี้ยเสร็จแล้วใช่ไหมทางที่ดีนะครับไม่ควรจะนำไปใส่ทันทีนะครับทางที่ดีควรจะวางทิ้งไว้แบบนี้ให้กาวเนี่ยแล้วก็ฟิล์มเนี่ยเซตตัวบนพื้นรองเท้านะครับ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับจากนั้นเราก็เเดินใส่ได้ตามสบายเลยนะครับผมอืมและเวลาเราติดแล้วเนี่ยพอเราใส่เสร็จเนี่ยกลับมาเนี่ยมันจะมีรอยอยู่บนฟิล์มเนี่ยเราก็เอาน้ำเช็ดได้นะครับผม ส่วนข้อระมัดระวังเลยก็คือฟิล์มอันนึงเนี่ยไม่ใช่ติดแล้วก็แบบใช้ได้ตลอดชีวิตนะ คือเราต้องดูสภาพฟิล์มด้วยว่าพอเราเริ่มเดินเยอะๆเนี่ยมันจะเริ่มแบบถลอกตรงพื้นใช่ไหมเอ่อพวก Air Jordan Air Force One เนี่ยให้สังเกตตรงส้นนะครับ เพราะว่ารองเท้ามันหนักเวลาเราเดินเนี่ยส้นมันจะโดนพื้นขูดพื้นอยู่บ่อยที่สุดนะครับก็คือตรงนี้นะครับ ทุกครั้งที่เราใส่เสร็จต้องหมั่นเช็คนะครับตรงส้นรองเท้า ถ้ามันฟิล์มมันขาดเนี่ยให้ลอกฟิล์มออกแล้วติดฟิล์มใหม่ทันทีนะครับผมประมาณนี้ และวันนี้นะครับเรามีของมาแจกนะครับสำหรับคนที่ดูถึงตรงนี้นะครับ เรามีของมาแจกนะครับ เป็นโซนะครับ เค อาร์ Store นะครับห้ารางวัลนะครับ นี่ เอากลับบ้านไปติดฟิล์มกันเองเลยนะครับผมกติกาเป็นยังไงบ้าง อยากจะให้ทุกคนนะครับ กด subscribe ช่องนี้ก่อนนะครับ กด subscribe เลยนะ อันนี้กฎที่สำคัญที่สุดคือต้อง subscribe ช่อง Ker Wu ก่อนนะครับ และกติกาทุกอย่างกิจกรรมเนี้ยไปดูได้ที่ Facebook Ker Wu นะครับผมนะ ผมจะไม่พูดในนี้แล้วกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวพูดในนี้เดี๋ยวคนงงครับกติกาส่วนใหญ่ต้องเล่นบน Facebook นะ เพราะฉะนั้นใครอยากจะไปร่วมสนุกนะครับ ไปที่ Facebook Page Ker Wu นะครับผมอ่าไปลุ้นรับกันนะครับห้ารางวัล หนึ่ง คน หนึ่ง แผ่นนะอ่าหนึ่งคน หนึ่ง ชุดนะกลับบ้านไปติดฟิล์มกันเองนะครับ เดี๋ยวส่งไปให้นะอืมวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมอืมสุดท้ายนี้นะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็กดไลค์มาเป็นกำลังใจเยอะๆนะ แต่ถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็กดแชร์ออกไปให้ทุกคนเห็นเยอะๆเลยนะครับผมสุดท้ายนี้ฝากกด subscribe ติดตามช่องของผมไว้ด้วย แล้วก็เปิดแจ้งเตือนด้วยการกดกระดิ่งมาให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ Peace out.